แอนนาแฉยับ นุกธนดล ดังแล้วลืมตัว สำหรับกระแสดราม่าของคู่จิ้นนักร้องอย่างนุกปาย ที่จู่ๆก็มีผู้หญิงนามว่าแอนนาได้ออกมาให้ข้อมูลเรื่องราวแฟนเก่าของเธอผ่านเพจมธุสอนซึ่งแฟนเก่าที่เธอหมายถึงนั้นก็คือหนุ่มนุกนั่นเอง ซึ่งงานนี้สาวแอนนาน่าจะเกิดอาการอัดอั้นมามากพอเต็มทนแล้ว จึงได้ออกมาแฉฝ่ายชายรัวๆผ่านสตอรี่ไอจีมากมาย ว่าทั้งสองคนนั้นเคยคบหากันมาก่อน ตั้งแต่ที่นุกยังไม่มีอะไร ไม่มีชื่อเสียงใดๆ คอยให้กำลังใจ และหากฝ่ายชายไม่มีเงินใช้ เธอจะคอย support ให้ทุกอย่าง ซึ่งฝ่ายชายนั้นก็เคยให้สัญญาด้วยว่า จะไม่ลืมคนที่เคียงข้างตั้งแต่ไม่มีอะไร และเธอนั้นยังได้ออกมาบอกอีกว่า นอเป็นแฟนเรามาตลอด ส่วนปอก็รับรู้ตลอดตั้งแต่แรก เวลานอจะมาหาเรา ปอก็จะมารับส่งตลอด ปัจจุบันปอมีชื่อเสียงก็มีแฟนที่เป็นนางงาม แต่ตอนนั้นทุกคนออกมาช่วยกันปกป้อง มองเป็นญาติ ทุกคนเชื่ออย่างสนิทใจ ทัวร์เลยมาลงที่เราคนเดียว แต่จะให้เราโกหกขนาดนั้น เราทำไม่ได้หรอก สรุปทุกคนมีแฟนกันหมดนะเรื่องนี้ และเธอนั้นยังได้ออกมาแชร์วีรกรรมของนุกมากมาย ว่านุกนั้นขอบอกทุกคนในโลกออนไลน์ว่าเธอเป็นเพียงแค่อดีต แต่ความเป็นจริงแล้วยังคบกันอยู่ ต่อมาทางด้านนุกก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันว่า ก่อนนอนคืนนี้หลายๆ คนถามว่าผมจบไหม ผมขอตอบว่าจบครับ ส่วนสาเหตุเพราะอะไร นุกขอไม่พูด ส่วนปายนุกไม่ได้เอาความรู้สึกปายมาล้อเล่น เพราะนุกกับปายทำแบบนี้มาด้วยกันตลอด หากสิ่งที่นุกทำผิดพลาดไปในครั้งนี้ นุกขอโทษอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป